วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมสล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมชื่อเกมว่า Snow Princess Slot นะครับผม หรือว่าเกม Frozen นั่นเองนะครับนี่ครับมีเอลซ่าครับผมก็มีเจ้าหญิงเอลซ่าแล้วก็แอนนาครับผมนี่ เป็นเกมน่ารักน่ารักอีกหนึ่งเกมเลยนะครับไปมาเล่นให้รู้กันเลยดีกว่า โหเกมนี้นะครับผม scatter ก็ต้องรอให้เข้า5ตัวเลยครับมาแล้วครับผมหมูพูดไม่ขาดคำ ตัวที่4ไม่มานะครับโอ้โหนี่ครับขอเปิดโหมดเทอร์โบดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว มาครับ3ตัวโอ้โห scatter เนี่ยครับมีโอลาฟด้วยนะครับผม มีเจ้าชายนะมีควายชื่ออะไรไม่รู้มันโอ้122ครับผม ไปต่อ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมว่าจะเข้ามา scatter 4ตัวเมื่อกี้ โห160ครับผม5ตัวเหมือน30ครับไปต่อ80ครับ ไป โห4ตัวครับผมขาดตัวเดียวเอง โอ้โหนี่ครับนี่ก็5ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัวด้วย แต่มันต้องอยู่คนละแถวนะครับผมแถวเดียวกันไม่ได้นะครับ ไปต่อ4ตัวผมขาดตัวเดียว ไปผมขอเปิดโหมดเทอร์โบนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชม ไป โอ้โห100โอ้โหเกือบช่วงมาไม่มานะครับ25ครับ ไปต่อ2 บาท ไปครับ ไปต่อ ไปครับผม50ครับ3ตัวครับผมไปต่อครับ โอ้ย มาให้ได้ลุ้นกันแล้วก็หายไปนะครับผม ไปต่อรัวๆกันไปเลย ความรวดเร็วนะครับ190 4ครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยครับผม อยู่ดีบิ๊กวินกระโดดขึ้นมาซะงั้น อะไรครับเนี่ย640เลยนะครับผม โอ้โหมาแบบสะดุ้งสะดุ้งกันเลยทีเดียว โอลาฟจะเป็น สัญลักษณ์วายนะครับผมโอ้ย รางวัลที่10โอ้โหเกมนี้ก็ไม่ต้องรอ scatter ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับผม มารอดู scatter นะครับผมถ้าเข้าแล้วจะโหดขนาดไหนไป4ครับ4ตัว ทั้ง4ตัวขาดตัวเดียว กดให้ดูกันแบบรวดเร็วกันไปเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ โอ้โหมาอีกแล้วครับ big win รอบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย650นะครับผมโอ้โห ใส่นักตัวเคนะครับผม โอ้โหจัดไปแบบเน้นๆนะครับผมเลี้ยงแบบเกือบเต็มกระดานเลยทีเดียว ไปต่อครับผม เกมนี้ก็มีหนึ่งเกมถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับผม นี่ขนาด scatter ยังไม่เข้านะครับผม เข้า big win ไปแล้ว2รอบเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โหแต่แบบต่อเนื่อง ไปต่อครับผมไป200ครับ โอ้โห มาลองดู scatter กัน660จัดไป160ครับ25ครับผม โอ้โห scatter ขาดอีกตัวเดียวเท่านั้น โอ้โห ตัวเคนี่เข้าบ่อยมาก ขาดอีกตัวเดียว ขาดอีกตัวเดียวเหมือนกัน3ตัวโอ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้25ครับ160 40ครับ3ตัว กดแบบรวดเร็วกันไปเลย Scatter ของเกมนี้กันนะครับผมว่าจะเด็ดขนาดไหน ผมใส่4ตัวครับผม ขายตัวเดียวเอง เขายาแบบนี้ scatter ว่าต้องโหดแน่เลย ไปครับผม โอ้โห3ตัวครับ22 50ครับผม9 35ครับผมไปต่อ scatter ยังไม่มาเลยนะครับผม ไป โห3ตัว โห210นะครับผม84 50ครับ โห4ตัวครับไข่ตัวเดียว25ไปต่อครับโหไข่ตัวเดียวอีกแล้ว โหขาดอีกตัวเดียว โห480เลยนะครับผมเกม ผมไม่แล้วครับ big win เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห mega win เลยนะครับผม โอ้โหพุ่งทะยานไม่หยุด 1,200 เลยนะครับผมโอ้โห แอนนามาเต็มเลยนะผมรอบนี้ จะแบบเน้นๆเลยนะครับผมโอ้ยไปต่อไปต่อ แต่เน้นๆขนาดนี้ โอ้ย รอลุ้น scatter มาแล้วครับผม scatter 5ตัว5แถวนะครับผม มา เข้าโหมด free spin 12 เกมนะครับผมตัวคูณก็จะบวก1ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับการ spin ในแต่ละครั้ง โห5ครับผมคูณ2แล้วครับผมรอบนี้ คูณ3แล้วครับผม คูณ4แล้วครับ โหจัดไปครับ200ครับผมคูณ5ไป คูณ6แล้วครับไปต่อ โอ้โห24คูณ7แล้วครับผม70คูณ8 คูณมาแล้วครับ big win นะครับผมคูณ8ไปแล้วครับผมเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห800ครับ5ตัวหมื่นไปต่อครับผมคูณ9แล้วครับ คูณ10จะได้ไหมคูณ10คูณ11นะครับผมเหลืออีก2ครั้งในการหมุนสปิน385นะครับผม หมุนครั้งสุดท้าย60นะครับผมโอ้โห มาดูกันนะครับผมเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โหไปแล้วครับผมจัดไปเท่าไหร่ครับผม โอ้โหไม่หยุด จัดไปครับ 1,544 นะครับผมสำหรับรอบ scatter นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Snow Princess Slot นะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของจากทางค่ายเรากันนะครับ อยากสนุกกันแบบนี้อยากมันๆกันแบบนี้ก็แอดไลน์มาเล่นกับเรากันได้นะครับ